หนึ่งภาพล้านความหมายคุณกีต้าร์เปิดภาพร่วมเฟรมดาเรียภรรยาอ๋อมอรรคพันธ์พระเอกผู้ล่วงลับ แฟนๆคอมเมนต์สนั่นชื่นชมความน่ารัก ใจดีของคุณกีต้าร์และชื่นชมรอยยิ้มที่สดใสของคุณดาเรีย ดีใจที่ได้เห็นภาพอบอุ่นภาพนี้ มีบอกคิดถึงอ๋อมอรรคพันธ์กันคับคั่ง ต้องบอกว่ามิตรภาพที่น่ารักมากๆ ของคุณกีต้าร์และอ๋อมอรรคพันธ์ ซึ่งอ๋อมก็ให้ความเคารพดุจเป็นแม่คนหนึ่ง และถึงแม้ว่าพระเอกอ๋อมอรรคพันธ์จะจากลาลับไป แต่ความน่ารักของคุณกีต้าร์ที่มีต่อครอบครัวของอ๋อมอรรคพันธ์ก็ไม่เคยแปรเปลี่ยน โดยล่าสุดอินสตาแกรมของคุณกีต้าร์ศิริพิชญ์ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้เปิดภาพร่วมเฟรมดาเรียเซฟลุก ภรรยาของอ๋อมอรรคพันธ์ พร้อมครอบครัวและระบุแคปชั่นว่า Dinner with Lovely Seed พร้อมกับแท็กหาคุณดาเรียเซฟลุกอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกว่าหลังจากคุณกีต้าร์เผยภาพออกไป แฟนๆ มาเต็มเลยทีเดียวล่ะค่ะ คอมเมนต์กันสนั่นบอก คุณกีต้าร์น่ารัก บางก็บอกดีใจจังได้เห็นดาเรียอีกครั้ง ดูแลเพื่อนฝูงดีเยี่ยมเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆค่ะ บางก็บอกดีใจได้เห็นน้องดาเรียเหมือนได้เห็นน้องอ๋อมไปด้วยเลยค่ะ คอมเมนต์นี้บอกขอบคุณแม่ต้านะคะ ขอติดตามดาเรียด้วยนะคะ ดีใจที่ได้เห็นภาพนี้ค่ะ คิดถึงน้องอ๋อมมากเลยค่ะ คอมเมนต์นี้บอกคุยพี่ต้า คุณดาเรียสวยจังเลยค่ะ คอมเมนต์นี้ก็บอกน่ารักจังค่ะคิดถึงพี่อ๋อม น้องสดใสขึ้นแล้ว เป็นกำลังใจให้ดาเรียนะคะ เรียกว่าค่ะทั้งคนบันเทิงก็คอมเมนต์ส่งใจกันรัวๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ หลังจากเห็นคุณกีต้าร์อัปเดตภาพร่วมเฟรมกับคุณดาเรียเซฟลุก ภรรยาของอ๋อมอรรคพันธ์พระเอกผู้ล่วงลับนั่นเองค่ะ บางก็ขอบคุณแม่ต้ามากๆนะคะ ที่อัปเดตน้องดาเรียให้พวกเราได้ดู เรียกว่าค่ะเป็นโมเมนต์ที่หิวใจแฟนๆกันคับคั่งเลยทีเดียวละค่ะ แค่เห็นหน้าภรรยาของอ๋อมอรรคพันธ์ก็เหมือนได้เห็นอ๋อมอรรคพันธ์ไปด้วยเลยทีเดียวละค่ะ ต่างขอบคุณคุณกีตาร์กันรัวๆและชื่นชมความน่ารัก ส่งใจกันรัวๆหลังจากคุณกีตาร์อัปเดต เปิดภาพร่วมเฟรมดาเรียเซฟลุกและร่วมดินเนอร์ด้วยกันนั่นเองค่ะ น่ารักสุดๆกันเลยทีเดียวละค่ะ ส่งต่อข่าวมาฝาก FC ทุกคนนะคะ